สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะก็หวังว่าทุกท่านคงจะสบายกันดีแล้วก็ได้ติดตามชมไปแล้วสำหรับนะคะตอนจบของซีซั่นที่1นะคะ ดาราจักรรักรำนำใจค่ะในขณะที่หวานนะคะกำลังอัดคลิปนี้อยู่เนี่ยหวานยังไม่ได้ดูนะคะได้ข่าวว่ามีตอนที่27แล้วก็มีการตัดต่อเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมคะมี28แต่จริงๆแล้วนะคะทั้งหมดก็คือในซีซั่นที่1คือ27ตอนนั่นเองค่ะเอาละค่ะ episode นี้นะคะขอพูดถึงดั่งห้วงสมุทรลิขิตนะคะจันทราซะหน่อยค่ะโอ้ยชื่อไพเราะมากๆเลยนะคะดั่งห้วงสมุทรลิขิตจันทรานะคะเรื่องนี้จะมาเป็นส่วนที่2นะคะหรือว่าเราเรียกว่าซีซั่นที่2ของเรื่องดาราจักรรักรำนำใจนั่นเองค่ะหวานเชื่อว่าทุกคนนะคะที่เป็นผู้ชมเรื่องนี้ต่างก็รอคอยไอ้ท่อนล่างหรือว่าซีซั่นที่2ให้ on air เร็วๆใช่ไหมคะก็พวกเราได้ยินข่าวลือกันแล้วแหละเพราะว่าก็ feed ขึ้นมาเต็มเลยนะคะสำหรับเรื่องราวของซีรีส์จีนเกี่ยวกับว่ามีชาวเน็ตจีนนะคะก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องนี้บนเว่ยป๋อนั่นแหละว่า ในตอนแรกนะคะมีความรู้สึกว่าจะต้องออกอากาศอย่างต่อเนื่องแน่ๆเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องทาสปีศาจเพื่อนๆจำได้ไหมคะซึ่งเรื่องนั้นก็แบ่งเป็น2ส่วนเหมือนกันคือแบ่งเป็น2ซีซั่นนำแสดงโดยดินลาบานะคะขวัญใจของพวกเราแล้วก็เหรินเจียหลุนค่ะก็หล่อหวานนะคะหล่อหวานสำหรับเหรินเจียหลุนก็ออกอากาศอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะคะนี้เหตุที่ละครจีนถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆแบบนี้อย่างน้อยคือถ้าเกิน40ตอนก็จะต้องถูกแบ่งเป็น2ส่วนเนื่องจากว่ามีข้อจำกัดเรื่องจำนวนตอนของละครจีนนะคะก็ดังนั้นเนี่ยละครหลายๆเรื่องก็เลยมีแบ่งเป็น2 part เป็นอย่างน้อยคือซีซั่น1แล้วก็ซีซั่น2ซึ่ง มีเป็นหลายๆเรื่องเลยนะคะที่ต้องออกอากาศในลักษณะนี้ค่ะ แต่สำหรับละครเรื่องดาราจักรรักรำนำใจนั้นนะคะซีซั่นแรกก็จบแล้วนะคะคืนนี้ดั่งห้วงสมุทรลิขิตจันทราเนี่ยก็ยังไม่มีข่าวแน่นอนเลยเกี่ยวกับกำหนดการออกอากาศนะคะจากการวิเคราะห์ของเหล่ากูรูวงการบันเทิงจีนนะคะที่มีชื่อเสียงคือมีเรียกได้ว่ามีแชทชิดแชทเยอะๆบนเหวยป๋อเนี่ยก็มีการเผยแพร่บนเหวยป๋อว่าให้ตั้งข้อสังเกตนะคะคือพวกเขาก็ได้เขียนบรรยายไว้ว่าในตอนแรกเลยเนี่ยสำหรับละครเรื่องนี้นั้นไม่ได้มีข่าวใดๆออกมาเลยว่าจะเป็นเรื่องดาราจักรรักรำนำใจที่จะมา on air นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือ on air มาออกอากาศได้เร็วนั่นเองค่ะ <laughs> คืองงกันไปเลยเพราะว่ามันผิดปกตินะคะจริงๆแล้วเนี่ยละครที่มีกำหนดว่าจะต้องออกมาฉายในตอนแรกมันไม่ใช่เรื่องดาราจักรรักรำนำใจนั่นเองเรียกได้ว่าเปลี่ยนกระทันหันมาเป็นเรื่องนี้นะคะก็เมื่อนำมา on air ก่อนเนี่ยข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือแม้กระทั่งเพลงต้นเรื่องก็ยังไม่มีด้วยซ้ำไปนะคะกลายเป็นแบบมีบรรเลงช้าๆไปซะอย่างนั้นนะคะซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นเพราะว่า งานไอ้จำนวนมากของซีรีส์เรื่องนี้มันยังไม่เสร็จสิ้นในขั้นตอนต่างๆอย่างสมบูรณ์นั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อเรื่องนี้ออกฉายโอ้โหผลตอบรับนะคะกลายเป็นว่าดีสุดๆเลยนะคะก็ทำให้ดารานักแสดงคือวัยรุ่นที่มารวมตัวกันอยู่ในเรื่องนี้คือเป็นแรงดึงดูดให้คนดูเนี่ยมาสนใจเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีแล้วก็บทนะคะบทพูดภาพสีสันต่างๆแล้วก็ character ของตัวละครคือดาราทุกท่านทำมาได้อย่างดีจริงๆค่ะโดยเฉพาะนะคะหลิงปู้อีแล้วก็เฉิงเซาชางความน่าสนใจคือมันไม่ได้มีความน้ำเน่าอยู่ในละครนี้ด้วยนะคะก็คือเหล่ากูรูเขาก็บอกกันว่าคือคุยกันมาว่าคือสองครอบครัวคือครอบครัวของพระเอกกับนางเอกเนี่ยคือในเรื่องไม่ได้มีการดึงเอาเรื่องราวของผลประโยชน์ทับซ้อนต่อกันมาก็คือสองครอบครัวนี้ปกติแล้วไม่เกี่ยวข้องกันเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้มีความบาดหมางอะไรในครอบครัวคือไม่ได้มีความแค้นอะไรต่อกันเลยระหว่างครอบครัวพระเอกกับนางเอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับพระเอกกับนางเอกมันเป็นเพียงการพัฒนาความรู้สึกระหว่างวัยรุ่น2คนจริงๆนะคะการครอบงำแล้วก็การไล่ตามอย่างไม่หยุดยั้งค่ะแล้วก็ความตื่นตระหนกที่จะหลบหนีนะคะประโยคเหล่านี้เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจแล้วล่ะถ้าติดตามมาเรื่อยๆว่าใครเป็นคนที่ไล่ล่าไล่ตามความรักอย่างไม่หยุดยั้งนะคะคลั่งรักส่วนใครเป็นคนที่ตื่นตระหนกเหมือนกระต่ายแล้วก็ค่อยๆจะหลบหลีกนะคะแล้วก็ในท้ายที่สุดค่ะเขาทั้งสองคนก็คือพระเอกกับนางเอกนะคะก็ไม่สามารถที่จะหนีชะตากรรมของความสัมพันธ์ไปได้นะคะพวกเราคนดูก็กรี๊ดกราดกันไปค่ะแต่ระหว่างทางก็มีความดราม่าอยู่นะคะ ในนวนิยายเนี่ยผู้เขียนค่ะไม่ได้เน้นเรื่องของการดึงอำนาจแล้วก็ความบาดหมางมามากนักนะคะผู้เขียนเขามุ่งเน้นไปที่เรื่องราวของครอบครัวซึ่งเป็นแนวถนัดของท่านค่ะเรื่องราวของมิตรภาพแล้วก็ความรักที่ล้อมรอบตัวของนางเอกนะคะของเฉิงเซาชางเด็กสาวกำพร้านั่นเองแล้วก็คำอธิบายเรื่องส่วนใหญ่ของนวนิยายเรื่องนี้อธิบายถึงสิ่งที่อยู่ในจิตใจของเฉิงเซาชางนะคะนางเอกมีพ่อแม่แล้วก็พี่น้องที่รักแต่ด้วยเหตุผลในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยเธอถูกพ่อแม่ทิ้งให้อยู่กับคนที่ไม่รักเธอแล้วก็เติบโตขึ้นมาด้วยการได้รับอาหารเสื้อผ้าเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นแล้วก็เกือบจะเสียชีวิตด้วยโรคในชนบทนะคะทีนี้เมื่อพ่อแม่กลับมาเนี่ยเดิมที่เธอคิดว่าสามารถจะได้รับการดูแลได้ดีขึ้นจะมีที่พึ่งแต่เพราะความเกรี้ยวกราดของแม่ของเธอเนี่ยแหละค่ะเธอก็เลยนางเอกของพวกเรานะคะก็เลยไม่รู้สึกถึงความรักใดๆเลยเพราะแม่ของเธอลืมไปว่าเธอเป็นลูกสาวที่ยังอายุน้อยอยู่แล้วก็ไม่ได้อยู่กับพวกเขามาตลอดนะคะคือไม่ใช่แค่การเลี้ยงดูเท่านั้นที่นางเอกเราต้องการแต่ว่ายังต้องรวมถึง ความห่วงใยความอาทรความอ่อนโยนที่ต้องแสดงออกมาให้ลูกเห็นด้วยคือให้เธอเห็นนะคะความสัมพันธ์เนี่ยระหว่างเธอกับแม่ของเธอก็เลยแย่ลงไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็นางเอกของพวกเรานะคะต่อมาเธอก็ได้พบกับจักรพรรดินีผู้ให้ความลำเอียงค่ะคือเทความรักมาให้กับเธอนะคะดังนั้นนางเอกของพวกเราก็จึงปฏิบัติต่อท่านจักรพรรดินีราวกับว่าท่านเป็นแม่แท้ๆของเธอเลยนะคะแล้วก็อาศัยอยู่ในวังของจักรพรรดินีในช่วง5ปีที่หลิงปู้อีถูกลงโทษไปชายแดน ความสัมพันธ์ของเฉิงเส้าชางกับแม่ที่แท้จริงของเธอนะคะไม่ได้คืนดีกันอย่างเต็มที่นะแม้จนถึงตอนจบของนวนิยายต้นฉบับนะคะก็ยังไม่ได้คืนดีกันอย่างร้อยเต็มร้อยอ่ะคือแม้ว่าแม่ที่แท้จริงของนางเอกจะรู้ดีก็คือเซียวหยวนอีนะคะจะรู้ดีถึงความผิดพลาดที่เธอได้ทำเนี่ยแต่ว่าอาการบาดเจ็บในใจเหล่านั้นของเฉิงเส้าชางนะคะมันไม่สามารถที่จะทำให้มันปราศจากรอยแผลเป็นจากความรู้สึกที่เคยเกิดขึ้น อย่างยากลำบากได้นะคะโอ้โหเป็นการสะท้อนแนวความคิดที่พล็อตเรื่องแปลกใหม่มากนะคะเพราะว่า ปกติแล้วนางเอกนะคะก็จะต้องมีความเคลียร์ปมทุกอย่างได้นะคะสำหรับนวนิยายที่จะจบเนาะก็ต้องเคลียร์ปมโน้นปมนี้ได้หมดแล้วก็ความรักโดยเฉพาะความรักระหว่างพ่อแม่กับลูกแบบนี้ก็น่าจะเคลียร์กันจนถึงจุดที่สิ้นสุดได้แต่ว่าเรื่องนี้นะคะนวนิยายเรื่องนี้ไม่เคลียร์ค่ะไม่เคลียร์นะคะส่วนมิตรภาพแล้วก็ความสัมพันธ์นะคะของนางเอกมันก็จะมีหลายแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นของนางเอกกับว่านซีซีนะคะอันนี้เป็นแบบประเภทสบายๆคือสองคนนี้มีลักษณะที่เหมือนกันค่ะดังนั้นพวกนางนะคะก็จึงถูกชะตากันตั้งแต่แรกพบเลยจริงๆสองคนนี้พบกันตั้งแต่เป็นเด็กๆแล้วนะคะความสัมพันธ์ของเฉิงเส้าชางกับเหอเจาจินบ้างคู่นี้เปลี่ยนจากไม่เป็นมิตรกันในครั้งแรกที่พบกันนะคะแล้วก็กลายมาเป็นเพื่อนกันในที่สุดแต่กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันได้ก็คือต้องโอ้โหเหอเจาจินก็ต้องพบกับจุดหักเหสุดๆของชีวิตของนางเช่นเดียวกันนะคะส่วนความสัมพันธ์ของเฉิงเส้าชางนางเอกของพวกเรากับลั่วจี้ธงนะคะลั่วจี้ธงคือนางร้ายนางมารนั่นน่ะก็เริ่มต้นด้วยความเป็นมิตรภาพดีๆในครั้งแรกนะคะแต่เพียงแค่ไม่กี่อึดใจต่อมาก็กลายเป็นเกียรติชังไปแล้วค่ะโดยลั่วจี้ธงเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะคะแล้วก็ปิดซ่อนใบหน้าของตนเองค่ะจากนั้นนะคะเฉิงเส้าชางเมื่อได้รู้ถึงความคิดที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในตัวของในหัวของ ลั่วจี้ธงเนี่ยนะคะเฉิงเส้าชางนางเอกของพวกเราก็ไม่มีวันที่จะให้โอกาสลั่วจีธงผู้หญิงคนนี้อีกครั้งแน่นอนค่ะก็คือจะมาทำร้ายเธอหรือไม่มีทางนะคะคือนางเอกของพวกเราเรื่องนี้เป็นคนมีความพยาบาทค่ะเฉิงเส้าชางเป็นคนแบบนี้นะคะนางจะไม่แสดงความเมตตาต่อผู้ที่ทำร้ายเธอค่ะเช่นเดียวกันกับแม่ของเธอเธอก็ไม่เว้นนะคะสำหรับนางเอกของพวกเราพล็อตเรื่องดีนะคะในวนิยายแปลกดีค่ะ แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นข้อยกเว้นสำหรับเฉิงเซาชางนางเอกของพวกเรานั่นก็คือหลิงปู้อีนั่นเองนะคะ เฉิงเซาชางให้อภัยค่ะ แล้วก็ยอมแต่งงานกับหลิงปู้อีทั้งที่หลิงปู้อีเคยทำร้ายจิตใจของนางจนนางก็เกือบป่วยตายไปอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับละครจีนเรื่องนี้นะคะ ทั้งเรื่องเนี่ยก็คือทั้งสองส่วนได้รับการตรวจสอบแล้วก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ หมดแล้วจากหน่วยงานของรัฐบาลจีน แล้วก็ได้รับไลเซนส์ให้ออกอากาศได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวเน็ตนะคะ ชาวเน็ตชาวจีนก็เชื่อกันว่ามีความเป็นไปได้ที่ส่วนที่2เนี่ยก็ต้อง on air ใกล้ๆกันนั่นแหละ ก็คือมีโอกาสสูงมากนะคะ ตอนนี้ก็มีตัวอย่างออกมารัวๆเลยค่ะ ออนไลน์นะคะจำนวนมากเกี่ยวกับหลิงปู้อีนี่แหละที่ใน 5 ปีต่อมานะคะ คือออกมาให้พวกเราได้เห็นเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็ยิ่งกระตุ้นความอยากดูของผู้ชมมากขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกันบนเวยปอว่าโอ้ฝ่ายผลิตยังคงยุ่งอยู่กับการตัดต่อนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะตัดให้มันมากขึ้นหรือจะตัดให้มันลดลงอีกนะคะ ในส่วนที่2 เพราะมีเรื่องราวของนี่ก็เป็นอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่ามีเครื่องแต่งกายที่มีความคล้ายประเทศญี่ปุ่นมากเกินไปเลยต้องมีการ recheck นิดหนึ่งนะคะ เป็นหัวข้อที่ทางฝ่ายผลิตก็ต้องตรวจดูอีกครั้งเพื่อให้มันผ่านได้ดีแล้วก็ไม่เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์มากๆนั่นเองค่ะและช่วงปลายเดือนสิงหาคมแล้วก็เดือนกันยายนนี่แหละนะคะ เป็นช่วงที่ทุกคนก็รุ้นมากเลย มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วที่ส่วนที่2นะคะ ที่ใช้ชื่อไพเราะเพาะพิงว่าดั่งห้วงสมุทรลิขิตจันทราเนี่ยจะ on air ค่ะหวานว่าก็ยังดีเนาะไม่นานเท่าไหร่ค่ะ ไม่นานหรอกแป๊บๆนะคะ ทุกท่านก็จะได้รับชม กันแล้วนะคะ ในส่วนที่2ค่ะ เอาละค่ะ หวานก็ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ท่านที่ได้รับชมคลิปนี้อยู่นะคะ คิดเห็นเป็นประการใดคอมเมนต์มาคุยกับหวานได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ